เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงครับ
ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกครับท่านครับ
ฟันธงว่ากรณีที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดที่มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามเพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อน กล่าวอ้างว่ามีการเชื่อมจิตได้กล่าวอ้างว่าเป็นบุตรพระพุทธเจ้าหรือกล่าวอ้างใดๆที่เป็นลักษณะอภินิหารทำให้เกิดความเชื่อความศรัทธาเนี่ยอยากให้ทางสำนักพุทธโดยท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่มาวันนี้ตอบไปชัดเจนว่า เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงครับ
ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกครับท่านครับเพราะว่าสิ่งที่เราการันตีคือเราต้อง ใช้คัมภีร์หลักคือพระไตรปิฎกท่านครับเมื่อ ไม่ปรากฏในพระไตรปิฎกก็เป็นอันรู้ว่าปัญญาชนวิญญูชนคงต้องศึกษาต่อว่าแล้วสิ่งที่เขาพูดมาจริงหรือเท็จเพราะสิ่งที่ผมพูดย้ำทุกครั้งว่าผมจำเป็นต้องใช้ พระไตรปิฎกเป็นตัวอ้างอิง ทุกบรรทัดครับท่านครับ
และเมื่อพระไตรปิฎก ไม่มีปรากฏเนี่ย ภาษาไทยการสื่อสารง่ายๆเลยแล้วเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง
ให้ผมตอบเลยใช่ไหมท่าน ครับไม่จริงท่านครับ
เราต้องกล้าหาญตอบครับ
ไม่จริง หนึ่งคือไม่จริง สองท่านครับ ที่จะการันตีเรื่องไม่จริงก็คือว่าในพระพุทธศาสนาฝ่ายเถรวาทเราเนี่ย ไม่มีเรื่องแบบนี้ในพระไตรปิฎกนะครับทีนี้ อาจจะถามต่อว่าแล้วมีหรือไม่ ถ้าในคติของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานอย่างเช่นท่านก็คงเคยได้ยินในส่วนของทางทิเบตของเขาก็จะมีนะครับที่มีความเชื่อของเด็กที่อวตารลามะองค์ที่13 14ขึ้นมาโดยลำดับและมีการไปพิสูจน์ว่าเด็กคนนี้นะครับเป็นลามะองค์ถัดไปนั่นเป็นฝ่ายของมหายานเพราะฉะนั้นเราอยู่ในประเทศไทยเรายึด เถรวาทเท่านั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ในสำนักงานพุทธเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องนำกราบ เพื่อให้ทาง มหาเถรสมาคมเนี่ยรับทราบ นะครับเราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เรียนทั้งหมดเนี่ยก็ต้องนำไปกราบเรียนมหาเถรสมาคมทราบในวันที่ 20 เพราะนั้นยืนยันได้ในระดับหนึ่งณวันนี้ นะครับแล้วก็สิ่งที่แถลงในวันนี้ ก็ดี พนักงานสอบสวนก็สามารถนำไปเป็นพยานหลักฐาน นะครับเพื่อทำความเข้าใจนำไปเป็นพยานหลักฐาน นะครับแล้วก็สามารถเชิญท่าน ผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดปทุมธานีในฐานะจบปริญญาธรรม9ประโยค นะครับ ไป ทำการสอบสวนเพื่อให้ได้ความจริง ส่วนประเด็นว่าใครเสียหายหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็เป็นพนักงานเป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวน นะครับ ส่วนผมทราบว่า ส่วนเด็กหรือครอบครัวก็เห็นทางพม.จังหวัดใช่ไหมครับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนพม.ก็ไม่ได้ละเลย ยกระดับแล้วนะครับครับก็ ตรงนี้เนี่ยเราก็คงไขข้อสงสัย ก็ขอยืนยันว่า ต่อไปก็เป็นเรื่องที่ องค์กรที่บังคับใช้กฎหมายจะไปตรวจสอบ ว่าใครเสียหายหรือไม่อย่างไรประการใด เป็นอย่างไรนะครับคงไม่อยู่ในภารกิจของสำนักงานพุทธครับ